สวัสดีค่ะ เราจะไปปลูกต้นไม้นะคะ วันนี้เราเป็นจิตอาสานะคะ ทุกคนนี่ วันนี้เฮียจะเป็นโชเฟอร์ ขับรถส่งน้ำส่งข้าวให้กับจิตอาสาทั้งหลายนะคะ นี่เลยเราก็เข้ามาแล้วที่บ้านไร่ผ่านศึกนะคะ สวยมากบรรยากาศสองข้างทาง ธรรมชาติล้วนๆ ปราจีนวังน้ำเขียวจ้า ก่อนจะกลับกรุงเทพก็ทำงานเพื่อสังคมก่อนนะคะ ช่วยให้หมู่บ้านเราได้มีต้นไม้สวยๆ วันนี้จะปลูกต้นไม้ประมาณหกสิบเอ้ยหกร้อยต้นนะคะ เตรียมต้นไม้ไว้เรียบร้อย นี่คือต้นไม้ที่เราจะเตรียมไปปลูกกันนะคะหกร้อยต้นอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย ต้นทองอุไร
เนี่ยไปหาไอ้วายข้างล่าง
สวยๆค่ะ
ข้างล่างจะอะไรไหมครับ
นี่บรรยากาศข้างทาง บรรยากาศข้างทางที่เราเข้าไปนี่สวยงามมากนะคะ นี่เลย บ้านเราธรรมชาติยังอยู่เยอะมากนะคะทุกคน เราก็จะปลูกต้นไม้เพิ่มสองข้างทางนะคะ
นี่ เจ้าเจ้าของหมู่บ้านมาต้อนรับเลย
<laughs> เจ้าของหมู่บ้าน
ไหม
เราไม่ทำลายป่านะคะทุกคนแต่ว่าเราปลูกเพิ่มนะคะ
โอ้
นี่เลยทางเข้า บ้านไร่ผ่านศึก
ใครมาสร้างถนนไว้ตั้งเมื่อไหร่เลยเนาะ อืมเก่งจริง
คนมีตังเขาก็มาพัฒนาค่ะ ใครมีตังใครมีทุนก็มาพัฒนาทำทางทำถนนหนทาง ประชาชนก็ได้ใช้สอยขับรถเข้าออกก็สะดวกสบายนะคะ นี่สวยๆ ธรรมชาติ
นี่ไงบ้านเจ้าพี ยังยังไม่เสร็จ
เข้าห้องน้ำในบ้านมัน
<laughs> อยู่กับธรรมชาตินะคะ
บริการดี
บรรยากาศดีมากเนี่ย รถเราก็จะนำขบวนตามกันนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์พอดีเด็กๆก็โรงเรียนก็หยุดนะคะ มีจิตอาสาตัวน้อยตัวเล็กด้วยนะคะ ทุกคน ที่ใจบุญสุนทานมาร่วมช่วยกันนะคะ บ้านไร่สวัสดีคนด
เขานี่ เนี่ยเขาไปขวาเนี่ย
ี
ฮะ
เขาไปขวาเนี่ย
เราเลี้ยวขวาเนาะ
ครับเอาแอบเนี่ย
ถึงแล้วนะคะ นี่เลย
ที่สุดแล้ว
เราก็จะเริ่มนี่ที่เราจะเริ่มปลูกต้นไม้กันในวันนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะจิตอาสาตัวน้อยทั้งหลายวันนี้
อืม
มาร่วมกันปลูกต้นไม้น้องๆตัวเล็กตัวน้อยนะคะ น่าชื่นชมมากนะคะ ทุกคน นี่เลย โชเฟอร์ของเราก็ได้บุญไปด้วยในวันในวันนี้นะคะ เฮียพร้อมไหม
ครับ พร้อมครับ
ส่งข้าว ส่งข้าวส่งน้ำพร้อมเนาะ
ครับ
วันนี้ทุกคนต้องอิ่มนะคะ
งานหนักกับเขาหน่อย ขับรถส่งน้ำ
<laughs> นี่ค่ะ นี่ บ้านหมู่บ้านเราอบอุ่นนะคะทุกคน ใครที่ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่ได้มา ใครที่ว่างก็มาร่วมด้วยช่วยกัน เราไม่ได้บังคับกันนะคะ ถึงที่หมายโดยเรียบร้อย นี่ค่ะทุกคน ป่าอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่เลยป่าอุดมสมบูรณ์ ก็จะปลูกต้นทองอุไรตามทางนะคะ ตามถนนหนทางให้ดูสวยงามนะคะ นำทีมโดยพี่สาวเราเอง เกสรศรีจันทึกนะคะ <laughs> นี่ค่ะคือพี่สาวเราเอง พร้อมต้นไม้อีกหกร้อยต้นนะคะ <laughs> เด็กๆก็ได้ทำงานด้วยแล้วก็มาเที่ยวด้วยนะคะ
นี่ค่ะมาถึงที่แล้วนะคะ เด็กๆ จิตอาสา ตัวน้อยของเรา
ป่าธรรมชาติที่สวยงาม นี่นะคะ วิวสวยๆ บ้านเราธรรมชาติยังอยู่เยอะ แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ
นี่ไหนกวางอยู่ไหนไปดูดิกวางอยู่ไหนป้าสอน
ตอนนี้เฮียกำลัง จะไปปลูกต้นไม้แล้ว สวยค่ะ สวยมาก บรรยากาศดีมากนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นดอกกระเจียวนะคะเพราะท่านออกดอกใช่ไหมเนี่ยน่าจะดอกกระเจียวนะเนี่ย
ใช่เหรอ
กระชาย
ต้นกระชาย ที่นี่เขาปลูกกระชายกันเยอะ ใช่ ป่าอุดมสมบูรณ์มากนะคะทุกคนแต่ว่า ก็จะปลูกต้นไม้เพิ่มนะคะ
เอาเลยพูดเริ่มเลยพูดเลย
ลุยเลย
ลุยเลย
<laughs> นุ่นเราไปปลูกในใน
เอาเลยมาเลย
ไปปลูกข้างล่างเลยหรือเปล่า
นี่นะตรงนี้ค่ะปลูกเนี่ยเราจะได้ถ่ายคลิปง่ายๆหน่อย
ใช่
แล้วก็คนละ
เขาปลูกเป็นแนวเขาแนวไหน
ไม่เดี๋ยวเขาจะบอกเองนุ่นเดี๋ยวคนที่เขาขุดให้เขาก็ขุดแล้วแล้วเรามีหน้าที่เอาลงหลุมเฉย
นั่นนะเขาขุดแล้วเราลง
ใครที่เขาขุดให้เราก็ลงไปเลยเอาเฮียจะไปปลูกหลุมแรกเลยไหม ไปเฮียไปปลูกหลุมแรกเลย คนขุดก็ขุด คนขุดก็ขุดคนปลูกก็ปลูกนะคะ
แต่ถ้าคนเมื่อกี้นี่นำไม่ได้ก็ เตรียมจะปลูก เอาพยักเขาเอาจะไปไหนแล้วเจ้าของ เอาเลยเอาเจ้าของ อันนี้ตัวสี่เหลี่ยม ได้แล้วหนูพอหนูพูดไปเลยไปไปพื้นที่ทางในหลวงเลยเด้อไปเลย เออปลูกป่าไม้เข้าไปนี่เลย
นี่นะคะร่วมด้วยช่วยกันเฮียเฮียมาปลูกเลย
ต้องไปลูก
ปลูกหลุมแรกเลย
เอาถุงออก
นี่ไง
เฮ้ยเราลืมเอาถุงดำมา
เฮียปลูกหลุมที่สองนี่ไหม ลองซิปลูกต้นไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านมากี่ปีจะได้มาเจอว่าเฮียปลูกต้นไหนนี่ไง นี่นี่นี่มามามาปลูกกับวุฒินี่ก็ได้ตรงนี้เฮียมานี่มา เฮียมานี่ นี่เลยค่ะ แล้วเฮียจำต้นไม้ที่เฮียปลูกไว้ด้วยนะอยู่ตรงต้นมะละกอ <laughs> ตรงบ้านหลังนี้นะ
ถ่ายวิดีโอแล้วพี่ถ่ายแล้วลงชื่อผมด้วยเนี่ย
เนี่ย เขาเห็นแล้วเห็นทั่วหมู่บ้านเลยนี่น้องวุฒินะคะคนเก่งเป็นคนขุดนะคะ นี่เลยเป็นคนขุดหลุม เฮียก็ปลูกตามเวลาปลูกแล้วก็ดึงถุงออกจ้า ดึงถุงออกแล้วก็ปลูกลงไปในหลุมที่ขุดเลยนะคะ
ผมเหนียวมีดเขาก็ไม่ได้มา
เดี๋ยวเขาไปเอาเครื่องกระจายครับเออมันต้องมีมีดด้วยนึง
<laughs> ใช่ต้องต้องคอยกรีดเนาะ แต่ไม่เป็นไรดึงเลยก็ได้เฮีย
จ้ายังไม่ต้องใช้พี่ลุงเหรอเดี๋ยวเอาไปใช้ข้างในหมู่บ้าน
นี่วันนี้เฮียเป็นจิตอาสาปลูกต้นไม้ แล้วก็นำทีมส่งข้าวส่งน้ำจิตอาสาด้วยนะคะ อ้าว เอาเฮียก็นี่ไว้เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เขาจะขุดกบให้ เดี๋ยวพี่เขาจะขุดกบให้
ผมว่ามันต้นมันใหญ่ก็มันถี่นะ
โน่นพี่สาวของเราเองแล้วก็ ผู้นำทีมในหมู่บ้านของเรานะคะ
เอาเด็ก
ไม่เคยเข้ามาสักที
<laughs> เด็กๆเด็กๆสนุกเที่ยวเลย
เต็มเลยดิ
ๆมามามาไปนู่นก่อนลูกเดี๋ยวให้อยู่นี่นานเดี๋ยวว่า จะให้อยู่ครึ่งชั่วโมงแต่ต้องมีคนดูพวกหนู
<laughs> นี่เด็กๆนะคะ ตอนนี้เด็กๆสนุกเที่ยว เด็กๆสนุกเที่ยว
โอ้ แล้ว
ต้องไปเอาต้นไม้คนละต้นละต้นลงหลุมลูก
ไหนต้นไม้
นู่นข้างหน้านู่นลูกขา ข้างหน้าเลยค่ะคุณลูก <laughs>
เอาหน้าตามาวันไหน
อุ้ยหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ เมื่อกี้เห็นนี่ว่าใช่เจ๊หนิงหรือเปล่า จำไม่ได้
อ้วนขึ้นไง
มามาสองสามวันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วค่ะ ลูกสาวก็สวยเหมือนเดิมดูดิเนาะ ไม่ลดความสวยเลย <laughs> ป่าสดชื่น สดชื่น สวยงามนี่ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ทุกคน จ้ะดินก็ดีดี เนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยนึงเนี่ยต้นทองอุไรเนี่ยดอกสวยๆเนาะ นี่ค่ะ ทุกคนร่วมใจกันปลูกต้นไม้ คนละต้นสองต้น
ต่อไปจะเหลืองขึ้นเลย
ใช่ค่ะ เหลืองอลามเลย ต้นไม้ก็เยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ปลูกเพิ่มนะคะ ปลูกเพิ่ม <laughs> สาวน้อยของเราผู้นำทีม หนูได้ปลูกสักต้นหรือยังคะ
ยังค่ะ
แล้วหนูจะปลูกไหมคะ
จะปลูกจะเอาต้นไม้ให้แม่
อ๋อจะปลูก โอ้ให้แม่ปลูกแทนเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวมือหนูเปื้อน
เดี๋ยวมือหนูเปื้อน <laughs> โอ้โห
มือหนูเปื้อนหนูจะทำไงอะ
เดี๋ยวมือหนูเปื้อน โอ้ยหนูกลัวเปื้อนเหรอลูกหนูเข้าป่าแล้วเนี่ย
หน้าบ้านเขา
นะ
เขาไม่ต้องวางหรอกหน้าบ้านเขาไม่ต้องวางหรอก
มาดู
หมู่บ้านของเราน่าอยู่มากนะคะ มีแต่ธรรมชาติล้วนๆเลย
ตรงนู้น
นี่เลยนะคะ น้องๆเด็กๆก็มีแต่คนน่ารัก น้องจ๋าบ๊ายบายสวัสดีหน่อยลูก สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ นี่นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
กลุ่มที่อยู่ตรงไหน
<laughs>
เดี๋ยวไปหาแม่ก่อนนะคะแม่
ปลูกไปเรื่อยๆว่าสั้นวะ
อันนี้คุณหลุมไม่ใหญ่เลยเอาลงทีเดียวไว้หมดเนี่ยยี่สิบต้น
<laughs>
เอาเอาเอาไว้ตรงนี้ไปเลย อันนี้โคมโกยเขา ลงทีเดียวเลยผมอ้อมเป็นไอ้อะไรนะฮะ
เอาเอาตัวเอาตัวถือต้นไม้มาถือกลับไปเนี่ยมาบ้านคุณหลุม ต้องถือกลับไปนู่นครับเพราะหลุมมันหมดแล้วไปตอนเนี่ย กลับใช่ไหม